มีคนถามว่าทำไมคนดีถึงต้องเจอกับบททดสอบ คำตอบก็คือ เพราะอัลลอฮ์จะยกระดับเขาด้วยความอดทน ความสำเร็จในดุนยาอาจมาจากพรสวรรค์ แต่ความสำเร็จในอาคิเราะห์ต้องมาจากการอดทนค่ะ ในอัลกุรอานกล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮ์อยู่กับบรรดาผู้ที่อดทน อัลลอฮ์ไม่ปล่อยให้คนที่อดทนต้องเดินตามลำพัง เพราะทุกวินาทีที่อดกลั้นคือการเดินทางร่วมกับพระองค์ จากหะดีษท่านนบี ไม่มีใครได้รับของขวัญที่ดี ยิ่งไปกว่าความอดทน ความอดทนจึงไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นของขวัญที่อัลลอฮ์มอบให้เฉพาะกับหัวใจที่แข็งแกร่ง ตัวอย่างจากชีวิตจริง เคยไหมที่ต้องอดทนกับคำพูดที่บั่นทอน ต้องยิ้ม แม้ในวันที่น้ำตาร้อนอยู่ในอก แต่อัลลอฮ์กำลังจดทุกความอดกลั้นนั้นไว้ และจะมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในเวลาที่เหมาะสม ข้อคิดจากศรัทธา 1. ความอดทนไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือการต่อสู้อยู่อย่างเงียบๆ โดยไม่หลุดจากศรัทธา 2. คนที่อดทนไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่คือผู้ที่แบกภาระไว้บนบ่า โดยใจที่ยังวางใจในอัลลอฮ์ 3. ทุกบททดสอบ มีรางวัลซ่อนอยู่ และผู้ชนะคือผู้ที่ไม่รีบวางพาหนะระหว่างทาง 4. อัลลอฮ์ไม่ได้เร่งให้ถึงชัยชนะ แต่อัลลอฮ์เร่งตอบแทนสำหรับผู้ที่ไม่ยอมแพ้ 5. สุดทางของความอดทนไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือสวนสวรรค์ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้ศรัทธา ความอดทนคือพาหนะที่ช้าในดุนยา แต่ไวที่สุดสู่สวรรค์ค่ะ อินชาอัลลอฮ์